สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แตกเป็นเสี่ยง กมธ.รับฟังความคิดเห็น แฉข้อมูลน่าตกใจ ครูนักเรียนอาจารย์แตกยับ2ฝ่าย หนุนต้านชู3นิ้ว อิสระเผยข้อมูลกมธ.ชี้ครูแบ่ง2ฝ่าย บังคับนักเรียนให้หนุนและต้านชู3นิ้ว ส่วนอาจารย์มหาลัยโดนขู่ไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง จี้หยุดต้นตอเผด็จการเสียก่อนนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิ สส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะรองประธาน คณะกรรมาธิการกมธ.วิสามัญ รับฟังความคิดเห็นของนักเรียน นิสิตนักศึกษาและประชาชน สภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่าสัปดาห์ที่ผ่านมากมธ.ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องเข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับการชุมนุมเรียกร้องหลายๆเหตุการณ์ในโรงเรียน โดยเฉพาะการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของนักเรียนและนักศึกษา โดยข้อมูลจากผู้มาชี้แจงต่อกมธ.พบว่าบางรายมีการปิดกั้นการแสดงออกเช่น มีการขู่นักเรียนว่าถ้าชู3นิ้ว หรือชุมนุมทางการเมืองจะโดนหักคะแนนความประพฤติ หรือมีการลงโทษในรูปแบบอื่นๆ ส่วนอาจารย์บางคนในมหาวิทยาลัยบางแห่งก็รู้สึกอึดอัด เพราะถูกผู้มีอำนาจในมหาวิทยาลัยข่มขู่ว่าหากเข้าไปร่วมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หรือให้การสนับสนุนนักศึกษาจะมีผลต่อความก้าวหน้า คือจะไม่ได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเป็นต้น นายอิสระกล่าวว่า นอกจากนี้ในทางตรงกันข้าม ก็มีข้อมูลจากนักเรียนโรงเรียนหนึ่ง ย่านคลองประปากรุงเทพมหานคร ส่งมาหาตนโดยตรง บอกว่ามีครูกดดันให้นักเรียนออกไปแสดงสัญลักษณ์ชู3นิ้วด้วยเช่นกัน ซึ่งจะเห็นว่าขณะนี้ทั้งครูบาอาจารย์ นักศึกษาหรือนักเรียน ต่างถูกบังคับไม่ให้แสดงออกทั้งการไปห้ามไม่ให้แสดงออกหรือการบังคับให้ต้องร่วมชุมนุม ซึ่งพฤติกรรมเช่นนี้ถือเป็นรากฐานของระบอบเผด็จการที่หลายคนใช้คำว่ารังเกียจ เพราะการขู่เข็นไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือเห็นต่าง ถ้าจะหยุดเผด็จการจะต้องหยุดพฤติกรรมบังคับขู่เข็นซะก่อน ถ้าแก้ต้นตอไม่ได้ก็ไม่มีทางทำลายระบอบเผด็จการที่หลายคนรังเกียจได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ